สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าวันนี้จักรวาลมีอะไรอยากจะบอกคุณเป็นพิเศษบ้าง มีกองไพ่เลือกสามกองค่ะ กองแรกนะคะ พรจากตัวอักษร กองที่สอง พรจากใจที่สงบ กองที่สาม พรจากท้องฟ้า เลือกกองที่คุณชอบและดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกไม่ใช่ความคิดนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ถ้าข้อความไหนไม่ตรงกับคุณ แสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณนะคะ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะ เลือกรับพรกันได้แล้ว เราไปกันเลยค่ะที่กองแรกค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ Love is, is in the air นะคะ พรจากตัวอักษรนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่านะคะ ขณะนี้คุณกำลังหมกมุ่นนะคะ อยู่กับการพิชิตใจคนที่คุณรักนะคะ มี passion ทางด้านร่างกายสูงด้วยนะคะไพ่อยากแนะนำนะคะ ให้คุณปรับสมดุลทางด้านอารมณ์นะคะ และปรับสมดุลในความสัมพันธ์นะคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะแห้วรับประทานนะคะ ขอให้คุณนะคะ ใช้หลักตรรกะเหตุผลนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ จากเด็กถือไม้ให้เป็นควีนถือไม้นะคะ ให้ได้นะคะ ก็คือให้มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะขึ้นนะคะ อย่ารุกมากเกินไปนะคะ จนทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกอึดอัดนะคะ ทำตนนะคะ ให้กลายเป็นผู้ที่ให้ความรักความอบอุ่นนะคะ มีความอ่อนโยนนะคะ แล้วคุณจะได้รับโอกาสนะคะ จากคนที่คุณรับ จากคนที่คุณรักนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีพรจากตัวอักษรนะคะพรจากตัวอักษรนะคะ ข้อความที่คุณเขียนนั้นบอกเล่าความเป็นตัวคุณ สะท้อนอารมณ์ความคิด ความรู้สึกจากส่วนลึกของคุณ ทุกตัวอักษรล้วนมีพลัง หากคุณเขียนข้อความต่างๆด้วยความรักความสุข คนที่มาอ่านนั้นก็ได้รับพรแห่งความรักความสุขไปด้วย จงเขียนในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยความรักแล้วส่งต่อความรักนั้นผ่านตัวอักษรทุกตัวของคุณ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ พรจากใจที่สงบค่ะ สำหรับไพ่กองนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณจำใจจะต้องเดินออกจากความสัมพันธ์ไปนะคะ แต่คุณยังคงกอดเก็บความรู้สึกนี้ไว้อยู่เลยนะคะไพ่อยากแนะนำนะคะ ให้คุณเปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องนี้ใหม่นะคะ คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้รับสิ่งต่างๆ ที่คุณวาดฝันเอาไว้นะคะ ให้คุณหันกลับมาฟังเสียงภายในจิตใจของตัวคุณเองนะคะ ทำตัวเองนะคะ ให้มีความสุข มีความมั่นคงนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง นะคะ แล้วเมื่อนั้นนะคะ จะมีคนทางไกลนะคะ เข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ เป็นครอบครัวที่มีความรักความอบอุ่นนะคะ อย่างที่คุณวาดฝันเอาไว้นะคะ และคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ได้อย่างแน่นอนนะคะ และไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ พรจากใจที่สงบนะคะ ภาวะที่ใจสงบนิ่งนั้นคือภาวะที่ปราศจากความคิดใดๆนะคะ แม้จะเป็นแค่เพียงชั่วครู่นะคะ ที่คุณวางความคิดต่างๆลง คุณก็จะได้เชื่อมต่อและรับพรจากทุกสิ่งที่รายล้อมอยู่รอบๆตัว และที่สำคัญคุณจะได้ยินเสียงภายในหัวใจของคุณเองนะคะ การได้ยินเสียงภายในนี้นะคะ คือการได้รับพรจากการ ที่คุณมีใจที่สงบนั่นเองนะคะ ซึ่งไพ่ล้อกันมากเลยนะคะ กับกองนี้ คือการฟังเสียงภายในจิตใจของตัวเอง นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ พรจากท้องฟ้านะคะ ดูรูปกันหน่อย ค่ะ ไพ่กองนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ มีคนเข้ามาเอาผลประโยชน์จากคุณนะคะ เพราะว่าเห็นคุณเนี่ยเป็นคนใจดี นะคะ ไพ่อยากแนะนำคุณนะคะ ให้คุณตัดสินใจตั้งกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองนะคะ จากคนที่เข้ามาเอาผลประโยชน์จากคุณนะคะ ส่วนกับ คนคนนั้นนะคะ ขอให้คุณนะคะ ก็เหมือนแค่คุยเฉยๆนะคะ ดูเหมือนปลาคุยกับ ชายคนนี้นะคะ เหมือนคุยกันแล้วแบบมีเท้าสะเอว แล้วก็มีรอยยิ้มมุมปากนะคะ เหมือนว่าแบบรู้ทันเกมอยู่นะคะ พูดอะไรมานี่ ฉันรู้ว่าแบบฉันยิ้มมุมปาก ฉันรู้ทันเกมเธออยู่นะ อะไรเงี้ย นะคะ อ่า แล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองเงียบๆนะคะ ขอให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองเงียบๆ คุยกับตัวเองนะคะ เพื่อค้นหาคำตอบภายในจิตใจของตัวคุณเองนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถรอบด้านนะคะ ขอให้คุณนะคะ เดินทางออกไปสู่โลกใบใหม่นะคะ ก้าวออกจากกรอบความคิดเดิมๆของคุณนะคะ ขอให้คุณนะคะ ออก เดินทางนะคะ ไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ขอให้คุณนะคะ มีความหวังและศรัทธานะคะ ว่าคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะ สำหรับไพ่กองนี้นะคะ พรจากท้องฟ้านะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าท้องฟ้าโอบกอดเราราวกับว่าเราเป็นเด็กตัวน้อยๆที่น่าทนุถนอมอย่างอ่อนโยน พลังแห่งท้องฟ้าส่งมาให้ทุกสรรพสิ่งอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนของโลก เชื่อมต่อกับท้องฟ้าด้วยการชื่นชมยินดีที่วันนี้ได้มีโอกาสมองท้องฟ้าและรับพลังงานแห่งท้องฟ้าด้วยหัวใจอิสระโบยบิน สัมผัสรักแห่งฟ้ามาสู่หัวใจที่เปี่ยมรักของคุณนะคะ หัวใจอิสระโบยบินก็ ก็ตรงกันกับอันนี้เนาะ ออกเดินทางแล้วก็ไปสู่โลกใบใหม่ที่เป็นมันอิสระนะคะ มีมาสู่หัวใจที่เปี่ยมรักก็คือการให้นะคะ เป็นคนใจดีนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe และการติดตามนะคะ อยากให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ